สวัสดีค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ มาย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้าเด้นี่ ย่างมาซื้อของใช้พี่น้อง เห็นบรรยากาศมันได้ เลยถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ มีฮอดนก นกกระสาขายาว โอ้ ตรงนี้เป็นอันนั้น เป็นทางรถแล่น บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย เป็นแบบว่าคล้ายๆ แบบฝายแบบน้ำบำบัดจั่งซี้นะพี่น้อง คล้ายๆ ตรงน้ำบำบัด มันมีร้านอาหาร มีแบบบ้านพักคนชรา หรือเป็นคอนโดจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีเว้ย ว่าสิบ่ถ่าย อดถ่ายบ่ได้พี่น้อง เห็นบรรยากาศแบบนี้ เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ แบบว่า คันเฮาถ่ายแล้วลงไปอยู่ในยูทูบ เฮาเฒ่าเฮาแก่มา เฮาก็ได้เห็น เออ ตรงนี้เฮาก็ได้ไปเห็นมาแล้ว เออ ตรงนั้นเฮาก็ได้ไปเหยียบมาแล้วจั่งซี้นะ เออ มันก็เป็นสิ่งภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้ไปเห็นมาแล้วเด้ บรรยากาศดี แล้วก็มันอันแบบ มันงามแหม มันสวย มาซื้อของใช้พี่น้อง แบบแชมพูก็เบิดจั่งซี้นะ แล้วก็เห็นมันช่วงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็มีแป้งทาหน้า ลอรีออนก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อาศัยช่วงมันลดนะพี่น้อง ถ้าเกิดเราซื้ออย่างเดียวอะ มันก็แพง พี่น้องอยู่เมืองไทยเมืองลาวนี่ฝนตก มีฮอดเห็ดปวก ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานำ ถิ่มไว้อยู่บ้าน มีเห็ดปวกแหมพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศ งามอีหลีเด้พี่น้อง โอ้ ก็สิว่าข้อยย่างบ่ถูกทางหรือว่า เบิ่งเขาเจ้าตกปลาพุ้นนะ นี่ ตกปลา บรรยากาศดีมากนี่ บรรยากาศได้เลยเนี่ย มันย่างมาสอดตรงนี้พี่น้อง ตรงที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนั้น นี่ มีเรือ มีอันแบบว่า บรรยากาศดี ยังบ่ทันได้พาอยู่ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ มาซื้อของอยู่นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีก เพราะว่าครีมอาบน้ำกับอันสเปรย์ขัดห้องน้ำ แก้แบบว่าเป็นจุดเป็นด่างอะนะพี่น้อง เมื่อกี้นี้ก็คุยกับคุณชาย เพิ่นฮอดลาวแล้วก็ซื้อ เพิ่นสิไปเอาของมาขาย เลยบ่ได้อันถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงจ้า โอ้ เบิ่งนะ เบิ่งเป็ด เบิ่งห่านไว้พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งมันออกลูกบักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ มันออกลูก ลูกกำลังใหญ่เด้นี่นะพี่น้อง เออ เป็นตาออนซอน ปลาน้ำใหญ่ พุ้นน่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดกำลังออกลูกออกไข่ เออ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันเด้พี่น้องนี่นะ มันเป็นน้ำวนขึ้นมา บำบัดน้ำเนาะ ฝั่งพุ้นก็มีพุ้นนะ ลูกมันกำลังออก ลูกเป็ด ว้า บรรยากาศดี โอเคจ้าพี่น้อง